สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะพาทุกคนเข้าวังอีกแล้วนะคะ กับซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกตั้งแต่ตอนแรกแถมนักแสดงงานดีทุกคนเลยกับเรื่อง The King's Affection ราชันผู้งดงาม เล่าเรื่องราวของคู่แฝดชายหญิงคู่หนึ่งที่เป็นลูกของกษัตริย์ แต่ยุคนั้นราชวงศ์ไม่ยอมรับเรื่องการมีลูกแฝด พวกเขาต้องการแค่ลูกชายเท่านั้น พ่อของพระมเหสีจึงพยายามกำจัดแฝดหญิง แต่พระมเหสีไม่ยอมนะคะ เธอจึงขอให้องครักษ์พาแฝดหญิงหนีออกจากวังไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอแฝดหญิงอีกเลย อยู่มาวันหนึ่งแฝดหญิงได้กลับมาในวังอีกครั้งในฐานะนางใน และก็ได้บังเอิญเจอกับแฝดพี่ชายตัวเอง และพี่ชายได้ขอให้เธอปลอมตัวเป็นเขา แล้วดันเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้แฝดพี่ชายเสียชีวิตไป เพื่อความมั่นคงในราชบัลลังก์ พระมเหสีจึงขอให้เธอปลอมตัวเป็นองค์รัชทายาทจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และเธอจะปิดบังความลับเรื่องการปลอมตัวเป็นผู้ชายได้นานแค่ไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะดูสนุกตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เป็นซีรีส์แนวนางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อขึ้นเป็นองค์รัชทายาทนะคะ เอาจริงๆอะเราเคยเจอซีรีส์แนวนางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายมาเยอะมากใช่ไหม แล้วเราอาจจะรู้สึกเอะเอะว่านางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายไม่ค่อยเนียนเลยนะ แต่เรื่องนี้แตกต่างนะคะทุกคน นางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายได้เนียนมากแล้วหล่อมากจริงๆนะคะ ด้วยความที่พี่เขาอะพยายามจะวางมาดขรึมกริยาท่าทางดูแมนๆแบบผู้ชาย รวมถึงเสียงนะคะทุกคนเสียงต่ำมาก ต่ำอ่ะ แล้วก็ขี่ม้าก็เก่งยิงธนูก็เป็น คือดูแบบแมน ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องโดนองค์รัชทายาทตกแน่ๆเลย เพราะว่าเขาหล่อมากเท่มากจริงๆ ส่วนพระเอกก็คือหนุ่มโรอุนวง เอส เอฟ ไนน์ นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขาจะมาเล่นบทย้อนยุคเป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วก็เออดูดีด้วยนะคะทุกคน เขาจะรับบทเป็นอาจารย์ขององค์รัชทายาทนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเขาเคยมีความสัมพันธ์ แล้วก็ความผูกพันกับนางเอกมาตั้งแต่ยุคอดีตและ และคราวนี้นะคะ เราก็จะลุ้นว่าพระเอกนางเอกเขาจะมีโมเมนต์ในการทำความรู้จักกันหรือว่ามีความรักเกิดขึ้นในวังได้ยังไงนะ นอกจากพระนางจะงานดีแล้วนะคะ นักแสดงในเรื่องงานดีทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นองครักษ์ พระญาติ มีพระชายา พระชายาของนางเอกด้วยนะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีตำแหน่งสูงศักดิ์เลย มีความฝันว่าจะเข้ามาในวังนะคะ เธอเองน่าจะมีตัวแปรบางอย่างสำคัญในราชวังนะคะทุกคนเรื่องนี้นอกจากการที่นางเอกจะต้องปิดบังว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวความรักด้วยค่ะ ระหว่างนางเอกเองที่เป็นองค์รัชทายาทกับอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีเรื่องราวของพระชายาที่มาแอบหลงรักนางเอกอีก เอาจริงๆอ่ะซีรีส์แนวย้อนยุคนะคะ ตัวละครทั้งหลายก็จะเทใจไปแอบรักพระเอกซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่เรื่องนี้แตกต่างนะคะทุกคน คือตัวละคร สาวๆทั้งหลายหรือว่าหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยเทใจมารักนางเอกนะคะ เพราะว่านางเอกหล่อก็ได้สวยก็ดีนะคะ แล้วขอชมเลยนะคะทุกคนเวลานางเอกแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะทำได้ดีมีจริตจักร้านที่ดูแตกต่างจากผู้ชายมากๆ แต่ก็แอบสงสารเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ต้องปิดบังความลับบางอย่างอะทำให้บางทีอยากจะแต่งตัวหรืออยากจะออกไปเจอคนที่รักก็ทำไม่ได้ น่าสงสารอยู่ ลืมบอกไปนะคะทุกคนว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันนะคะ ซึ่งเว็บตูนเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการแปลมาในเวอร์ชันไทยนะคะ ใครอยากจะตามอ่านก็คือต้องตามไปอ่านในเวอร์ชันของเกาหลีนะ ขอชมหน่อยเรื่องนี้ภาพสวยมาก สวยมาตั้งแต่ intro เลยนะคะทุกคน คือเขาจะมีการใช้การ์ตูนอะวาดเป็นรูปใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวต่างๆในซีรีส์อะประกอบกับเพลงที่คลอเข้ามา เพราะมากคือดูดีภาพสวยมาตั้งแต่ intro เลยนะ แล้วพอมาในซีรีส์อ่ะก็ภาพสวยมากเลยนะคะทุกคน อย่างฉากหนึ่งที่ติ่งชอบมากเลย เป็นฉากที่นางเอกอ่ะจะต้องไปล่าสัตว์ใช่ไหม แล้วก็มีคนที่จะตั้งใจจะทำร้ายนางเอก เขาก็เลยยิงนางเอกด้วยธนู แล้วธนูดันไปเฉี่ยวกับผมนางเอกใช่ไหมคะ แล้วทำให้ที่เก็บผมอะหลุด ทำให้ผมนางเอกสยายออกมาแล้วสวยมาก แต่นางเอกจะต้องรีบหนีใช่ไหม นางก็เลยต้องขี่ม้าหนีนะคะทุกคน กลัวคนอื่นจะรู้ว่านางอะเป็นผู้หญิง แล้วนางก็เลยไปซ่อนตัวแถวริมธาร ก็ได้บังเอิญเจอกับพระเอกนะคะ และการเจอของคนทั้งคู่อะ มันน่ารักมาก แล้วก็ภาพสวยมากจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขออวยยศเลยก็คือนักแสดงเด็กนะคะทุกคน โดยเฉพาะน้องชเวยองมินนะ น้องจะรับบทเป็นทั้งแฝดผู้ชายแล้วก็แฝดผู้หญิงในวัยเด็กนะคะ ซึ่งเล่นดีมากไม่ว่าท่าทางนิสัยแววตา มันแตกต่างกันมากเลยทุกคน พอเป็นเวอร์ชันผู้ชายนะคะ ก็จะมีความเข้มแข็งท่าทางสายตาดูดุดุหน่อย แต่พอมาเป็นเวอร์ชันผู้หญิงอะก็จะแบบเรียบร้อย มีความกลัว มีความเกรงใจต่างๆอะพอมาเข้าซีนด้วยกันนะคะ เรามองออกเลยนะ ว่าไหนตัวละครแฝดชายว่าไหนตัวละครแฝดหญิง เล่นดีมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วพอเติบโตมานะคะ เป็นพัคอึนบินในเวอร์ชันองค์รัชทายาทแมนๆก็ดูดีสุดจะปัง ตอนนี้ติ่งดูมาสองตอนจากทั้งหมด ยี่สิบ ตอนนะคะทุกคนที่รีบมารีวิวเพราะว่ามันสนุกมากเลย และเป็นซีรีส์ที่ชนกับซีรีส์พีเรียดที่ติ่งกำลังติดมากเลยนะคะ ก็คือ Lover of the Red Sky คือเขา on วันเดียวกันเวลาเดียวกันก็คือวันจันทร์อังคารเวลาสามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยติ่งแบบ ฉันตัดใจเลือกไม่ได้ก็ดูมันทั้งสองเรื่องเลยสิคะ ตอนนี้ Lover of the Red Sky อ่ะกำลังเข้มข้นมากแล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากดูสองเรื่องพร้อมกันก็แนะนำดูไปทีละเรื่องนะคะทุกคนก็ดู Lover of the Red Sky ก่อน พอฉายจบแล้วก็มาตามเรื่องนี้ได้ The King's Affection พูดเลยว่าเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้กัน แต่ตอนนี้ติ่งรู้สึกว่าหอมกลิ่นดราม่ามากเลยทุกคน คือเปิดมาก็มีการสังหารคนสำคัญแล้วใช่ไหม แล้วก็ยังมีเรื่องราวการเมืองต่างๆ ติ่งเชื่อว่าใน ยี่สิบ ตอนนะจะต้องมีเรื่องราวดราม่าที่ทำให้เราแบบ <gasps> ปวดใจมากแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เพราะมาก
돌아보지 않아도 난 말할 수가 없어도 그대.
องค์ชายอีวีรับบทโดยพัคอึนบิน ในเรื่องเธอจะเป็นองค์ชายรัชทายาทที่หล่อมากเย็นชาแสนจะเท่แล้วก็ดุมากๆเลยนะคะ แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นผู้หญิงค่ะ ติงยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมาสามเรื่องนะคะ มีเรื่อง Do You Like Bombs Hot Stove League แล้วก็เรื่อง Just versus Just ติงเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ E U N B I N I N G ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปโปรโมทซีรีส์เรื่อง The King's Affection เพียบเลยนะคะ อย่างรูปนี้เป็นรูปเดี่ยวของเธอนะคะ ถ่ายโปรโมทโปสเตอร์นะคะ คาแรคเตอร์ตัวละครองค์ชายรัชทายาท แสนจะหล่อนะทุกคน แล้วก็มีรูปนี้ค่ะที่เธอถ่ายแบบให้กับ Netflix นะคะ สวยเนาะ หุ่นดี ดูเป็นแบบลูกคุณหนูผิวดีอะ <laughs> แล้วก็มีรูปนี้ค่ะ ที่เธอน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะ มีดอกไม้แบบประกบที่หน้า ผิวดี สวยมากเลยทุกคน ตามมา follow กันได้นะคะ E U N B I N I N G ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ค่ะ จองจีฮุนรับบทโดยหนุ่มโรอุนวง เอส เอฟ ไนน์ นะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นอาจารย์ที่สอนองค์ชายรัชทายาทค่ะ จริงๆอ่ะเขาเองรู้จักกับนางเอกมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะ ติงยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาสามเรื่องนะคะ มีเรื่อง She Would Never Know Extraordinary You แล้วก็เรื่อง Where Stars Land ติงเปิดวาร์ป ไอ จี หนุ่มโรอุนให้นะคะ ไอ จี เขาชื่อ E W S B D I ค่ะ ตามมา follow กันได้ รูปโปรไฟล์เขาเป็นสีดำนะทุกคน รูปล่าสุดนะคะ เป็นรูปที่เขาถ่ายคู่กับนางเอกเรื่องนี้นะคะ อึนบินค่ะ ซีรีส์ The King's Affection น่ารัก แล้วก็มีรูปที่เขาถ่ายตอนที่ดูตั้งใจทำงานนะคะ อันนี้ emotion emoticon เป็นรูปลิปสติกค่ะ จากเรื่อง She Would Never Know นะ โล่ รับบทเป็นพนักงานออฟฟิศงี้ แล้วก็มีรูปที่เขาถ่ายกับหนุ่มอีแจอุกนะคะ เขาเคยร่วมงานกันเรื่อง Extraordinary You น่ารัก ตามมา follow กันได้นะคะ E W S B D I ค่ะเดี๋ยวติงเปิดวาร์ปนักแสดงงานดีให้อีกสี่คนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอียอนที่รับบทโดยหนุ่มนัมยุนซูนะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นพี่ชายที่อยู่ในเครือราชวงศ์เดียวกันกับนางเอกนะคะ คอยช่วยเหลือนางเอกอยู่ตลอดเลยนะเดี๋ยวติงเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะคะ ไอ จี เขาชื่อนำ underscore ยุนซูค่ะ ตามมา follow กันได้นะโนฮายองรับบทโดยจอง CHAEYEON วงไดอานะคะ ในเรื่องเธอจะเป็นพระชายาขององค์ชายอีวีค่ะทุกคน สวยมากเลยนะ ติ่งชอบเธอมากๆนะคะ ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ J underscore C H A E Y E O N I ค่ะ ตามมา follow กันได้ รูปสวยๆเพียบ คิมกาออนรับบทโดยบยองชานวง victon นะคะ คนนี้เป็นไอดอลนะคะทุกคน ในเรื่องเขาจะรับบทเป็นองครักษ์นะคะ ที่ดูแลองค์รัชทายาทอีวีค่ะ ติงเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เขาชื่อ B underscore yccn ค่ะ ตามมา follow กันได้ องครักษ์งานดีมากเลย ชินโซอึนรับบทโดยแบยุนยอง ในเรื่องเธอจะเป็นผู้หญิงผู้สูงศักดิ์นะคะ ที่ต้องการเข้ามาในวังหลวงเพื่อจุดประสงค์บางอย่างค่ะ ติ่งเปิดรับ ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ underscore y o o n k y o u n g นะคะ ตามมา follow กันได้เลย ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่าที่เข้มข้นมากๆ ก็แนะนำให้ตามมาตามเรื่องนี้นะคะ ติ่งชอบตั้งแต่ สอง ตอนแรกเลย สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์พีเรียดออกมาอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ของพี่แท็กยอน ทู พี เอ็ม แล้วก็ซีรีส์ของพี่จุนโฮ ทู พี เอ็ม ทู พี เอ็ม จะ comeback นะคะ กับวงการซีรีส์อีกเพียบเลย ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน เดี๋ยวซีรีส์ on เมื่อไหร่เดี๋ยวติงจะมารีวิว เป็นแนวทางในการรับชมอย่างแน่นอนเลยนะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย